สินค้าทั้งหมดที่คุณเห็นได้มาในราคา 14 บาท รวมชิปปิ้งแล้ว ได้มาจากเทศกาล 11 11 บนแอป Shopee ได้ยังไงมาดูกัน วันนี้นะครับผมก็จะมาแกะกล่องนะครับ ที่ได้สั่งซื้อจากเทศกาล 11 11 นะครับของแอป Shopee นะครับ ทั้งหมดนี้ได้มาในราคาชิ้นละ 1 บาทนะครับ พร้อมฟรีชิปปิ้งนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มมาแกะอันแรกละกันนะครับ อันนี้เป็นสินค้าชิ้นแรกนะครับ เป็นถุงมือพลาสติกนะครับจำนวน 100 ชิ้นนะครับ ได้มาในราคา 1 บาทนะครับ อันนี้รวมชิปปิ้งแล้วนะครับ ก็คือมีคูปองส่วนลดฟรีชิปปิ้งนะครับเดี๋ยวมาแกะกันนะครับ อันนี้ก็เป็นถุงมือพลาสติกนะครับจำนวน 100 ชิ้นนะครับ ผมมาทีเดียวนะครับสำหรับผมเดี๋ยวเรามาแกะชิ้นถัดไปนะครับ ชิ้นนี้ก็จะเป็นในส่วนของผ้าเช็ดรถนะครับ สั่งสีน้ำเงินมานะครับอย่ามาแกะกันนะครับ อ้าวสั่งสีน้ำเงินแต่ได้สีเหลืองมานะครับไม่เป็นไรนะครับสีเหลืองก็ได้นะครับ อันนี้ก็1 บาทเหมือนกันนะครับฟรีชิปปิ้งเช่นเดียวกันนะครับ ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาแกะถัดมานะครับ ถัดมาก็เป็นนะครับในส่วนของแมสติกนะครับ ซอง10 ชิ้นเหมือนกันนะครับ อันนี้ขอไม่แกะแล้วกันนะครับเนื่องจากมือเราเปื้อนนะครับไม่อยากไปสัมผัสที่แมสนะครับ1 บาทเช่นเดียวกัน เดี๋ยวมาดูตัวถัดไปเลยดีกว่าเอาอันนี้ละกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปากกาเคมีนะครับ สีน้ำเงินนะครับ อันนี้ซื้อมาให้ลูกค้านะครับ อันนี้ก็1 บาทเช่นเดียวกันนะครับฟรีชิปปิ้งนะครับ เราจะเลือกเฉพาะสินค้าที่มีคูปองและใช้คูปองฟรีชิปปิ้งได้นะครับ ก็จะรวมทั้งหมดแค่เพียง1 บาทนะครับ แกะมาแล้วคือตัวนี้นะครับ1 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทดลองแกะแล้วก็เขียนกันนะครับว่าใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ มาทดลองเขียนกันนะครับ โอเคใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวลองอีกด้านหนึ่งนะครับ โอเค ใช้งานได้ดีเช่นเดียวกันนะครับกับ ราคา1 บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะตัวไฮไลท์ดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้ากากผู้ใหญ่นะครับ KS94 นะครับ ปกตินะร้านเขาจะให้จำกัดนะครับในการสั่งซื้อแค่ร้านละ1ชิ้นนะครับหรือ2ชิ้น แต่ร้านนี้ไม่แน่ใจนะครับเขาน่าจะลืม กำหนดนะครับจำนวนชิ้นในการสั่งซื้อนะครับ ผมสั่งมา10ชิ้นนะครับชิ้นละ1 บาทสั่งมาทดลองนะครับ just กด 20 30 ก็เป็นใจร้านนะครับ2นะครับ3 4นะครับ5นะครับ6นะครับ7นะครับ8นะครับ9นะครับ แล้วก็10นะครับครบ10ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองแกะดูนะครับ นี่ครับสภาพก็ขาวสะอาดปกติเลยนะครับ อันนี้ก็คือ2ละ6 บาทนะครับ1ซองมี10ชิ้นนะครับก็ไม่น่าเชื่อนะครับ แต่อันนี้จะเป็นกระดาษสติกเกอร์ความร้อนนะครับ อันนี้ไม่ใช่1 บาทนะครับ อันนี้ชิ้นละ65 บาท 2 ชิ้นก็130 บาทนะครับ ฟรีชิปปิ้งเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้สั่งมาใช้งานที่ร้านนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูนะครับ สติกเกอร์ความร้อนที่ผมสั่งนะครับจะเป็นขนาด60 คูณ 40นะครับมิลลิเมตรนะครับ ในการพิมพ์ใบฝาหน้านะครับในการนำส่งพัสดุให้ลูกค้านะครับ ร้านนี้สั่งประจำนะครับคุณภาพดีนะครับแล้วเขาก็แพ็คมาดีเดี๋ยวดูการแพ็คกันนะครับ เนี่ยครับก็จะมี air bubble นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวสติกเกอร์ความร้อนนะครับ2ชิ้นนะครับ130 บาทนะครับ no shipping ไม่แพงเลยนะครับส่วนนี้ผมก็จะใช้ส่วนลดด้วยนะครับ โอเคตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับ สินค้าทั้ง6ชิ้นของเรานะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ